ท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่ที่ Lotus Valley ซึ่งเป็นบรรยากาศการกลับมาแข่งขันกันของบรรดานักกอล์ฟ amateur ระดับหนึ่งเลยนะครับ Golf Time ร่วมกับช้างจัด Chang Amateur Championship มาเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากสภาพโควิดได้มาเยือนเราสักระยะหนึ่ง เราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว นักกอล์ฟกลับมาแข่งกันใหม่ครับ บรรยากาศการแข่งขันเป็นอย่างไร มีรายละเอียดยังไง มีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่ต้องพูดถึงในยุคนี้สมัยนี้นะครับ แต่ว่าเรากลับมาเล่นกอล์ฟกันได้อย่างจริงจังแล้วเนี่ย ความสนุกสนานของช้างแอมแชมเปี้ยนชิพก็กลับมาด้วยเช่นกันครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณภาสวรปีตังศรีนะครับวันนี้อยากจะคุยเรื่อง Amateur Golf
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้ว Amateur Golf นี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ถูกไหมเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปสุดยอดนักกอล์ฟตลอดกาลอมตะคนหนึ่งก็ไม่เคยเป็นโปรก็คือบ๊อบบี้โจนส์
ครับ ครับ
รักษาความเป็นแอมมาโดยตลอด
ถูก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
Amateur เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากกับวงการกอล์ฟ
ครับ
คุณก็เป็นแอมนะคุณก็เป็นแอมระดับรับถ้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ ก็พอเล่นได้ไงพอเล่นได้
เพราะฉะนั้นความสำคัญของการแข่งขันของ amateur เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกสนาน
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ควรมีทั่วโลก
คือต้องบอกว่าในกลุ่มของนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่มาก
ครับ
แล้วต้องบอกว่าวงการกอล์ฟเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่มนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยคือกลุ่มที่มีความสำคัญ กับ การที่จะวงการอุตสาหกรรมกอล์ฟเนี่ยจะไปเดินต่อไปได้นะครับ
จริงเห็นด้วย
เนื่องจากว่า คือกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยเขาจะมิตรภาพเล่นกันกับพรรคพวกเพื่อนฝูงและเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็น financial ของวงการกอล์ฟเลยล่ะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเป็นคนซื้อออกรอบทำให้สนามกอล์ฟอยู่ได้สนามได้อยู่ได้อุปกรณ์กอล์ฟอยู่ได้
จริง ใช่
เป็นหลักเลยฮะ นี่คือสาเหตุที่เราทำ Chang Amateur Championship เนี่ยมาถึง16ปี
โอ้นานมาก
นะครับ 16ปีนะฮะที่เราทำมาเพราะเราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ นอกจากที่เราจะทำในเรื่องของให้สนามกอล์ฟเนี่ยมีเม็ดเงินที่หมุนเวียนได้แล้วเนี่ย ยังมีอีกรายการหนึ่งที่เรา ทำไปด้วยนะครับในสมัครเล่นเนี่ยเราก็จะทำในเรื่องของช้างคลับแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
ซึ่งอันนี้เราจะเป็นความร่วมมือกับสนามกอล์ฟ ในสมาคมสนามกอล์ฟนะฮะที่มาร่วมมือกันแล้วก็ ทำให้ในช่วง low season เนี่ยให้มันเกิดการแข่งขัน อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ธุรกิจของวงการกอล์ฟเนี่ยเดินไปได้ นอกจากที่จะพัฒนาเขา
ครับ
ในนักกอล์ฟสมัครเล่นแล้วเรายังพัฒนาในเรื่องของสนามเราพาเขาไปต่างประเทศไป ทำธุรกิจกับเอเจนต์ในต่างประเทศ ซึ่งพี่เจ ก็ได้เคยไปด้วยนะครับ
เคยไปด้วย ซึ่ง คือลองนึกภาพดูว่าผมพอนึกภาพออกว่านักกอล์ฟสมัครเล่นอ่ะยอมรับตรงๆว่าเล่นกอล์ฟสนุกสุดคือเล่นกอล์ฟกับเพื่อน
ใช่
ถูกไหมไอ้พวก คู่กัดคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเนี่ย
<laughs> ใช่
มันสุดละนะครับ
ครับ
แต่สำหรับวันที่เรารู้ล่วงหน้าว่าเฮ้ยเขาจะมีแข่งนะ
ครับ
มันอาจจะทำให้เขาไปซ้อมมากขึ้น
ใช่ใช่
ไปสนาม drive บ่อยขึ้นอีกสัก1หรือ2ครั้ง
ครับ
ไปสนามจริงเพิ่มอีกสักครั้ง2ครั้งเฮ้ยแข่งสนาม Lotus Valley ไม่เคยตีมานานแล้วมาลองซะหน่อย
ครับ
เม็ดเงินที่คุณเต้ยพูดถึงมันก็เกิด
นี่แหละครับนี่เนี่ยคือเกิดว่าบางทีเนี่ยอย่างผมเนี่ยจะมีการที่จะไปเล่นกับเพื่อนเนี่ย ต้องบอกตรงนะครับเพื่อนจะไม่ทราบหรอกว่าผมมาแอบมาซ้อม
<laughs> ตอนนี้รู้แล้ว
ก็ตอนนี้เพื่อนทราบแล้วล่ะว่ามีการแอบมาซ้อมซึ่งเนี่ยแหละการแอบมาซ้อมหรือการเข้าไปซ้อมในสนามกอล์ฟเนี่ย
<laughs> ครับ
ต้องบอกจริงๆว่ามันเป็นการช่วยเหลือวงการกอล์ฟจริงๆ
ครับ
นะครับทำให้สนามกอล์ฟอยู่ได้ทำให้สนามได้อยู่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งต้องบอกเลยคือหลายๆท่านเนี่ย คือเป็นสายอุปกรณ์
ครับ
เป็นสายโมพูดง่ายๆ <laughs> เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เดี๋ยวนู่นนี่นั่นก็ทำให้บริษัทที่ทำอุปกรณ์กอล์ฟหรือแม้กระทั่งทำเสื้อผ้าบางคนใส่แฟชั่นอะไรต่ออะไรเงี้ย คือวงการกอล์ฟเนี่ยมันต้องไปทั้งอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่านักกอล์ฟเองไม่เข้าไปสนาม drive ก็จะไม่รู้สึกถึง
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเข้ากับฉันไม่เข้ากับฉันไปออกรอบมาผลงานนั้นอาจจะบ่งบอกว่าอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ถึงเวลาเปลี่ยนกิฟแล้วเฮ้ยเสื้อผ้ามันใส่ซ้ำเพราะไปตีกอล์ฟมา4วัน
ครับ ครับ
ฉันมีชุดสวยอยู่แค่3ชุดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็นั่นคือที่มาทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันพิเศษที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณแทนนักกอล์ฟแอมด้วย
ครับ
ขอบคุณทุกบริษัทนะครับช้างเป็นหนึ่งในบริษัทที่สนับสนุนนักกอล์ฟ
ครับ
amateur ให้มีวันพิเศษพิเศษเช่นวันแข่งขันซึ่งปีนี้รูปแบบการแข่งขันเดี๋ยวเราไปคุยกับทาง Tournament Director เขาเพิ่มเติม
ครับ
ว่าปีนี้เขามีอะไรพิเศษบ้างแต่ว่าอันนี้16ปีแล้ว
ครับ
เก่งมากที่ต่อเนื่องมานานขนาดนี้
คำว่ามิตรภาพ มันจะอยู่ใน วงการนะครับของนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับแล้วก็หวังว่า วงการกอล์ฟเราจะพัฒนาต่อไปได้นะครับ
ดีครับเยี่ยมเลยครับ วันนี้อยู่ที่สนาม Lotus Valley นะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันช้าง Amateur Championship ซึ่งทาง Golf Time เป็นคนจัดมายาวนานมากแล้ว อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยที่จัดอย่างต่อเนื่องก็ว่าได้ซึ่งวันนี้พี่เอจาก Golf Time มาพูดคุยกับเราพี่เอครับจัดมากี่ปีแล้วครับ
ครับก็เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันว่าระยะเวลาเนี่ย แบ่งออกเป็น2ช่วง
โอเค
คือถ้าช่วง first contact เนี่ยยาวนานมาก เอาเป็นว่าเราสรุปช่วงหลังเนี่ย16 ปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ประมาณปี
คำว่าช่วงหลังนี่คือตั้งแต่
2006 เปลี่ยนชื่อมาเป็นช้างอเมเจอร์
โอเคเอาเฉพาะท่อนหลังนี่16 ปี
ครับ ใช่ครับ แต่ท่อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยยาวนานกว่านั้นอีก
ถ้างั้นผมถามอีกคำถามดีกว่า
ครับ
Golf Time เองอยู่มากี่ปีแล้วคู่กับวงการกอล์ฟไทย
31 ปี
เป็น หนังสือกอล์ฟของคนไทยในประเทศไทยเล่มแรกๆเลยเอางี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ทั้งที่เดี๋ยวนี้ เขาล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วนะพี่
เป็นคำถามที่ผมได้ยินบ่อยที่สุด
<laughs> คุณอึดมาก
เขาถามว่าอยู่ได้ยังไง
<laughs> นั่นดิ
รู้ไหมผมตอบยังไง
ครับ
จริงๆอยู่ไม่ได้ครับ
ผมทน
ใจล้วนๆก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับคือ เราเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้โลกปัจจุบันเนี่ย หนังสือเนี่ยแทบจะไม่มีใครอ่านตามความคิดของคนรุ่นใหม่นะ
ครับ เปลี่ยนไปเป็นดิจิทัลกันหมดละ
ใช่แต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าไอ้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยทางโซเชียลเราก็ต้องทำควบคู่กันไป
ครับ
เราไม่ฝืนกระแสครับแต่เราพยายามจะทำให้เป็นอะไรนะเรียกว่าตำนานหรือ
ครับ อนุรักษ์ไว้ด้วยถึงระดับหนึ่งอ่ะ
ถูกครับเพราะว่าทันทีที่ยังมีคนมาเอ่ยกับเราแม้จะตั้งจำนวนน้อยมากนะบอกว่า เก่งมากสู้ต่อเราบ้ายอ <laughs> ก็ต้องสู้ครับพี่เจ
ทีนี้ Chang Amateur Championship
ครับ
นะครับแน่นอนโดน disrupt ไปในส่วนของปีที่โควิดเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้กลับมาจัดใหม่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือการควบ2ปีที่ผมดูก็เห็นมีปี
ใช่ครับ
2021 2022
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับรวมกันเป็น8รายการใน1ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคทีนี้รูปแบบการแข่งขันปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็ย้อนความนิดนึงนะครับว่าตอนที่เริ่มทำท่าจะได้เล่น คือเริ่มมีบางคนได้ออกรอบแล้วอะไรนู่นนี่นั่นเราก็คุยกับทางสปอนเซอร์ของเราคือเขาเรียกว่าช้างเลยแล้วกัน
ครับ
บอกว่า เราพร้อมไหมที่จะจัด New Normal ก็ตกผลึกมาที่ว่าเราจะมีมาตรการต่างๆออกมาให้สอดคล้องกับทางภาครัฐ ซึ่งเอาง่ายๆก่อนแล้วกันข้อแรก คุณต้องได้รับวัคซีน ข้อที่2ถ้าคุณไม่สะดวกวัคซีนคุณต้องมี ATK
โอเค
และเราก็ต้องเชื่อใจกันว่าทุกคนเนี่ย มีความกลัว ในโลกนี้อยู่แล้ว
ครับ
คุณกลัวตัวเองก็ยังกลัว
ครับ
กับคุณผมก็กลัว
ครับ
เพราะฉะนั้น ให้ทุกคนรับผิดชอบตัวเองพอรับผิดชอบในเรื่องโควิดได้ กระบวนการต่อไปคือจะเล่นกันอย่างไร นะครับช็อตกันทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นการรวมคนหมู่มาก
มาอยู่ด้วยกันมากก็ตัดออกไปเลยว่ามารวมด้วยกันออกพร้อมกันสไตล์ช็อตกันจบงานกินเลี้ยงด้วยกันไม่มี
ใช่ ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเข้าข่ายรวมตัวปุ๊บจบเลยวิธีการแก้ไขก็คือ เราก็เอา work from home มาผสม
ครับ
ก็คือคำว่า work from home คือเราทำการบ้านมาล่วงหน้าทั้งหมดทั้งนักกอล์ฟทั้งทีมจัดการแข่งขัน
ครับ
นะครับลงทะเบียนล่วงหน้า โอนเงินไม่มีการสัมผัส โดยตรง
ลดให้มันน้อยที่สุด
ใช่เจอกันให้น้อยที่สุดแต่เราก็ยังต้องเจอกันในระยะห่างเพราะว่าความสำคัญที่สุดของกีฬากอล์ฟคืออะไรพี่เจ
โอเค ครับ
เราต้องไปเจอเพื่อนให้คุณเล่นคนเดียวให้ตายเหอะยังไงก็ไม่สนุกก็เลยแบบเอาอย่างนั้นผสมแล้วกันแล้วยังมีมาตรการต่อด้วยนะ คนที่เล่นด้วยกัน คุณต้องสมัครใจเล่นด้วยกันด้วย เราไม่ random นะ
โอเค ครับ
พี่เจมีเพื่อนชวนมาเพราะผมไว้ใจคุณคุณไว้ใจผมเรามาอยู่ก๊วนเดียวกัน
โอเคโอเค
อันนี้ในเบื้องต้นตอนออกสตาร์ทนะครับ
ครับครับครับ
ทุกคนก็สบายใจเล่นในกลุ่มเดียวกันไม่มีการ
อืม อย่างน้อยก็ไม่ใช่เฮ้ยไอ้แต่นี่เป็นใครโอเค
ใช่ใครว่าอะไรเงี้ย เราไม่ทำ
โอเค
พอตอบปัญหาโจทย์นี้ได้ปุ๊บข้อต่อไปคือเราต้องคุยกับสนามแล้ว ว่าสนามต้องให้ความร่วมมือกับเรานะเพราะนี่มันคือ new normal จริงๆ
ครับ
สนามก็โอ้น่ารักมากเลยขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยสนามแรกที่เราไปจัดคือที่ปัตตาเวียก็เป็นสนามในเครือของช้างนั่นแหละเราให้โจทย์เข้าไปแล้วเขาก็ตอบโจทย์กลับมาที่ตรงใจมากเอาง่ายๆนะครับก็คือ
ครับ
ก่อนออกรอบ Grab and go อาหารกล่อง
โอเค
แล้วก็พาไปที่ TeeOff เลยหมายความว่า
อืม
เราจัด
ไม่ต้องเลี้ยงกลางวันคุณเอาไปกินกันเอง
ใช่
อ่ะ
ทุกคนไม่ปกติเนี่ยมันจะต้องมาบุฟเฟ่แต่เราทำไม่ได้แน่นอน
ครับ
ทุกอย่างซีลเรียบร้อย
อืม
ไปเลยแล้วก็เป็นการ TeeOff นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง social distancing ได้แล้ว
ทีละกลุ่มทีละกลุ่มไปที่ไทม์
ความสะอาดได้แล้วตาม
โอเค
คุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือรักษาเวลาให้ตรงนะครับและคุณก็เล่นไปกรรมการเราก็ดูไป พอตกตอนเย็นปุ๊บ เราพอมาส่งสกอร์ปุ๊บเราก็มีอาหารให้อีกเซต
อืม
เป็นมื้อเย็นอลังการเหมือนกับที่คุณไปทาน ปกติงานเลี้ยงก็สารพัดใช่ไหมเราก็คล้ายๆจำลองลงมาทุกคนก็จะมี
ครับ
Grab and Go กล่องใหญ่กลับบ้าน
ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยเรา manage ให้ตั้งแต่ตอนที่ระหว่างคุณไปเล่นเราก็ทำการ สุ่มหาผู้โชคดี
อืม
ผู้โชคดียังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้เพราะเขาเล่นอยู่ในสนาม
เขาตีอยู่เราจับฉลากว่าเขาเป็นผู้โชคดี
ใช่ เป็นรางวัลใหญ่ซึ่งปกติแล้วต้องรอจนถึงงานเกือบเลิกอะพี่เจ
อืมถูกต้อง
ผมเจอเคสหนึ่งจะเล่าให้ฟัง คือขึ้นมานี่น่าเศร้าเลยผมรู้แล้วคนนี้ได้เราไปแกล้งเขาเป็นไงครับพี่ บ่นอุบเลยตีไม่ได้เพื่อนลุมโน่นนี่นั่นแล้วทุกคนก็เซอร์ไพรส์รู้ไหมพี่ได้อะไรพอยื่นป้ายเท่านั้นแหละกระโดดตัวลอย
เออ อ๋อ
แบบนี้สิที่เราอยากได้คือเราอยากเห็นเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนไม่คาดฝัน
ครับ
ถ้าเกิดเราเล่นแบบเดิมๆเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนเคยเจอ
ครับ
พี่เจมือเหนือพอไปยืนแค่ยืนเท่านั้นทุกคนบอก ไม่ได้ละ แต่ไม่เกี่ยวครับอันนี้วัดดวงล้วนๆ
คือ แยก ฝีมือคุณก็ยังวัดกันที่การได้รับถ้วย
มีอยู่ ถูกต้อง
แต่ไอของรางวัลเนี่ยมาวัดกันที่จับฉลากมาวัดกันที่ดวงแทนโอเค
ใช่ใช่ ก็กลายเป็นว่าอ่ะเราไม่ได้แสวงหาความเป็นเลิศทางการกีฬาเท่าไหร่นักนะแต่ไม่ใช่บอกว่าเล่นอิเล็กเคขานะ
อืม อืม
ทุกอย่างก็มีกติกาเป๊ะๆเหมือนเดิม
อ่ะก็ยังมีถ้วย
ถูกมีถ้วยมีกรรมการมีกติกาทุกอย่างละเอียด
แล้วคุณก็เพิ่มความสำคัญให้กับถ้วยด้วยนี่
ถูกใช่ครับ
ผมเห็นแล้วถ้วยคุณไม่ใช่ไปเดินซื้อมาธรรมดา
ไม่มีอย่างปีนี้เนี่ย ยกตัวอย่างปีนี้เลยก็ได้ว่าที่เรา ทำตอนนี้คือเราไปใช้คำว่าเป็นความร่วมมือของทางกอล์ฟไทม์กับทางอาจารย์จากมหาลัยศิลปากร
ครับ
ท่านดร.ธาตรีเมืองแก้ว
ครับ
คือหลังจากที่เราคุยกันแล้วว่าตกผลึกตรงที่ว่า ทำไมเราจะไม่หาโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับบุคลากรโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆในมหาลัยที่เขามีฝีมือ
อืม
เราก็บอกว่าอ่ะในเมื่อเราพอมี ไหนๆก็ต้องซื้อถ้วยอยู่แล้วพี่เจ
อืมอืมอืม
ลองกลับไปถามอาจารย์ที่ว่าทำยังไงเราจะให้เด็กพวกนี้ได้มีเวทีแสดงฝีมือ
เฮ้ยไอเดียดีมากนี่ผมชอบมาก
ครับ แต่มันมีคำว่าแต่นิดนึง
อืม
คนที่จะทำต้องเป็นคนหนึ่งหาเรื่อง ผมนี่หาเรื่องมาก
เพราะ เข้าร้านแล้วซื้อแล้วมันจบไง
ใช่
5 นาทีมันก็จบแล้วไอ้นี่ต้องไปคุยต้องไป concept ต้องไปดู
ทำไมแทนที่คุณจะโทรกริ้งเอาถ้วยรางวัลใส่มาเลยจบ ผมต้องไปอดตาหลับขับตานอนไปลุ้นว่าอันนี้พูดกันตามตรงนะครับศิลปินก็คือศิลปินเราต้องไปลุ้นว่าท่านจะนำเสนอออกมาแบบไหนและเมื่อไหร่
ครับ
แต่อาจารย์ที่นั่นน่ารักมากเขาก็บอกว่าโอเคในเมื่อเราให้โอกาสเขาเราพูดง่ายๆว่า win-win ทั้งคู่
โอเค
ก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ อาจารย์ฟรีเต็มที่เลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้น้องๆเนี่ยได้แสดงผลงานเพื่อว่าอย่างน้อยตอนที่เขาจบไปเนี่ย
อืม
เขามีโปรไฟล์ว่าเฮ้ย
เขาเคยออกแบบงานชิ้นนี้
ผมใช้เขาประติมากรรมเล็กๆน้อยๆของน้องๆเลยเนี่ยเฮ้ยดูสิเปิด Facebook ดูก็ได้เนี่ยนักกอล์ฟคนนี้ถือถ้วยของเรานะ
อืมอืม
อ่ะก็อย่างน้อยๆก็ช่วยกันอีกทางหนึ่งแล้วกัน
โอเคล่ะ
ก็ถือว่าผมพยายามที่สุดที่จะพยายาม เขาเรียกไงหาเรื่อง
อืม
CSR เล็กๆให้กับทั้งหมด
ไม่หรอกอันนี้ผมไม่มองเป็น CSR ผมมองว่าเป็นการสนับสนุนศิลปะ
ก็ได้
เป็นการสนับสนุนให้มันมิติของกอล์ฟมันมีอะไรเพิ่มเติมผมขอคารวะน้ำใจที่กล้าทำ
ใช่ใช่ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ดีมากครับ ในส่วนของช้าง Amateur Championship
ครับ
ก็คือประเด็นที่1คือกลับมาจัดแข่งกันแล้ว
ใช่ครับ
ปีนี้จะมีทั้งหมดอีก5สนาม
ใช่ครับ
วันนี้เป็นรายการแรกของ5ที่
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
Lotus Valley นะครับก็คือหลังจากวันนี้ไปจะมีอีก4 นะครับเรื่องเชิญชวนคนมาแข่งคงไม่ต้องเพราะ
ถูกครับ
Golf Time มีขาประจำอาจจะต้องปฏิเสธด้วยซ้ำผมคิดว่าเพราะว่าต้องจำกัดจำนวนคนที่มาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับก็เพื่อเป็นการรับประกันความผิดหวังแล้วกันว่ายังไงก็อย่านิ่งนอนใจเพราะว่า
โอเค
เราบอกนะเราไม่ได้เล่นตัวเลยนะแต่ว่าข้อจำกัดของสนามของเงื่อนไขในการปล่อยตัวเพราะว่า
ครับ
เราไม่ได้ปล่อยอย่างช็อตกัน
ครับ
เพราะว่าทันทีที่มันถึง limit ปุ๊บเนี่ยเล่นไม่ได้ก็คือต้องหยุดแค่นั้น
ก็บวกลบ100 คนโดยประมาณ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เราอยากได้แค่ประมาณนี้แหละ
กลับมาแข่งแล้ว
ครับ
รูปแบบในการแข่งขันยังมีถ้วยอยู่ยังจริงจังยังมีกรรมการอยู่
มีครับมีครับมีครับ
ถ้าคุณชนะคุณก็ได้ถ้วยได้เกียรติยศไปถ้วยที่ว่าก็เป็นถ้วยที่ออกแบบมาพิเศษ
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ของจับฉลากไม่ได้หายไปถึงแม้ว่าไม่ได้เลี้ยงกลางคืน
ใช่ครับ
ก็จับฉลากแล้วเดี๋ยวมอบให้อีกทีหนึ่งแต่ว่ารูปแบบของการจับฉลากนั้นเป็นการ รูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับ
มีความชัดเจนมีการถ่ายทำ
อ่า
ถ่ายทอดไม่สดก็บันทึกเอาไว้
ครับ ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของกอล์ฟ amateur ที่กลับมาแล้วนอกเหนือจากนี้ในเมื่อเป็นการแข่งขันของมือสมัครเล่นของ amateur มันก็จะมีเรื่องของการแต้มต่อมาเกี่ยว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็ top hit ก็น่าจะเป็นคาราเว Double Peoria แล้วก็อะไรเอ่ย
36
36 System
ครับผม
โอเค อันใดอันหนึ่งหรือใช้มากกว่าหนึ่งระบบครับ
แต่ละระบบเนี่ยข้อดีข้อเสียมันต่างกัน
ครับ
ถ้าเราลองเอา2ระบบมาบวกกันเริ่มต้นจาก3ก่อนนะครั้งแรกคิดว่าเอาทั้ง3เลยล่ะ3ค่าไม่เปลี่ยนแปลง
คิดคะแนนกันประมาณ4วันนะครับก็จะคิดเสร็จ
ใช่มันไม่จบก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน ให้คาดเดากันไม่ได้จริงๆแล้วกันจาก3ดึงมาแค่ 2แล้วก็วัดดวง
ครับ
ก็ถามว่าได้ผลไหมก็ เรียกว่าเราใช้กันมายาวนานพอสมควร
ระดับหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่า เราจะรู้ได้ไงวันนี้หวยออกอะไรแล้วคุณจะเก่งได้เหรอ มันจะซ้อนไปเรื่อยๆแต่ในที่สุดจุดมุ่งหมายของที่เราทำแบบนี้จริงคืออยากให้ทุกคนลืมเรื่องการชิงชัยชนะ
ครับ
คุณมีหน้าที่ตีให้สนุกอย่างเดียวแล้วขึ้นมาที่ไหนเนี่ยเรื่องความที่เราเป็นนักกอล์ฟ amateur เนี่ย เราให้เขาเรียกไงดวงเป็นผู้ตอบโจทย์เล็กๆน้อยๆกับเราแล้วกัน
โอเคโอเค
ก็กลายเป็นว่าเราใช้ระบบนี้มาตลอดแล้วก็เป็นหนึ่งกิมมิคของเราว่าทุกคนต้องมาลุ้นตอนเล่นจบจริงๆเพราะ
ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับแต่อย่างที่บอกตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเริ่มจับฉลากทันทีที่นักกอล์ฟ
นะครับ
กลับมาหน้าเวทีกันแล้วแต่ทุกวันนี้เราก็ใช้วิธีระหว่างที่คุณลงไปเล่นเนี่ยเราก็จับออนไลน์ไว้รอ เราทำอย่างโปร่งใสเพราะฉะนั้นสนุกแน่นอนครับ
นั่นแหละครับบรรยากาศความคึกคักของกอล์ฟกลับมาแล้วนะครับ amateur เองก็มีแมตช์ให้เล่นสำหรับเวลาที่เราออกอากาศอาจจะเหลืออีกสัก 2-3 สนามที่กอล์ฟไทม์ยังจัดอยู่ในปีนี้
ครับ
กับอีกทีนึงก็คือปลายปีว่าตกลงสรุปแล้วจะมีแมตช์ชิงชัยเพิ่มเติมจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรยังไงเข้าไปดูที่กอล์ฟไทม์ติดตาม
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณพี่เอมากนะครับมาพูดคุยกับเราวันนี้
ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ครับ เล่นกอล์ฟกันให้สนุกนะครับ